สวัสดีครับวันนี้มาชิมกาแฟ คนเกาหลีเอากาแฟมาให้ชิม ไทยไทยแลนด์นะครับของจังหวัดน่าน ตอนนี้ก็กำลังคั่วกาแฟอยู่ นี่เป็นของ ประเทศเอธิโอเปีย ผมมีหน้าที่ชิม คนนั้นเขามีหน้าที่คั่ว อันนี้เป็นเอธิโอเปียนะครับ คั่วกลาง ผมจะลองชิม ดริปซองดู กาแฟสิบสองกรัมนะครับใส่ เตรียมไว้ก่อนหนึ่งแก้วนะเอธิโอเปีย นี่เป็นกาแฟของไทย จังหวัดน่าน ใช้ปริมาณเท่ากันสิบสองกรัมนะครับ ตัวอย่างที่ได้มาชิมนะครับ เอธิโอเปียจะเป็นคั่วอ่อน ส่วน ของไทย จังหวัดน่านนะครับจะเป็นคั่วกลาง สีต่างกันครับ ก็บอกว่าดริปแล้วอร่อย วันนี้จะลองมา ชิมดู จะบดละเอียดกว่าปกตินิดนึงนะครับเพราะว่ากาแฟ คั่วอ่อนแล้วก็คั่วกลาง การดริปแบบนี้ก็ไม่พิถีพิถันสักเท่าไหร่นะครับ กาแฟดริปซองครับพกพาง่ายสะดวกสบาย ท่านใดสนใจสั่งซื้อก็ เรา ขาย pre-order นะครับ โอเคครับมาลองชิมดู อันนี้ของ จังหวัดน่านนะครับ สีค่อนข้างเข้มไปนิดนึง เพราะว่าคั่วกลาง อืม อันนี้เอธิโอเปีย เอธิโอเปียอร่อย balance ดี รสชาติออกเบอร์รี่นะครับ อืม รู้เรื่อง